บื่อมากครับปัญหาเรื่องวันและเวลา เวลาการใส่บนชีตหรือ Excel หรือ Google ของคุณนะครับ บางทีมันก็เรียงวันเดือนปี เดือนวันปี ทีมงานคุณไปกรอกข้อมูล ก็กรอกมาไม่เป็น format วิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้ง่ายมากครับ กด save กดไลค์กดหัวใจ กดแชร์คลิปนี้ไปให้ทีมงานของคุณดูด้วย เริ่มต้นก่อนเลย ผมอยากแนะนำคุณให้รู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่า Date Picker มันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณเนี่ยเลือกระยะเวลาได้ถูกต้อง และเอาไปจัดข้อมูลได้ดีขึ้นครับ วิธีการใช้งานครับ ให้เราไปที่ช่องใดก็ได้ช่องหนึ่งพิมพ์เลขเข้าไปเลยครับ ศูนย์หกขีดศูนย์เก้าขีดสองศูนย์สองห้า นี่คือตัวอย่าง ผมพิมพ์ไปกด enter หนึ่งครั้ง ที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยมันเข้าใจว่าเป็นอะไรให้เรา double click ดูครับ อ้าว มันเข้าใจของผมว่าเป็นวันที่ เก้า เดือน หก แต่จริงๆความหมายของเราจะเป็น หก เดือน เก้า เห็นไหมนี่มีโอกาสทำให้ข้อมูลเราผิดพลาดได้ อีกสิ่งหนึ่งครับ บางทีถ้าเราพิมพ์มา ศูนย์หกขีดศูนย์เก้าขีดสองศูนย์สองห้า เหมือนเดิมเลย มันเขียนเหมือนกันนะ เห็นไหมวันที่เหมือนกันนะ แต่ระบบเนี่ยมันตรวจสอบว่ามันเป็นคนละวัน ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเดือน September ล่ะ ปั๊บ มันกลายเป็น ศูนย์เก้าศูนย์หก ปัญหาโลกแตกครับ ให้เรากดไปแบบนี้ครับ กดที่ format ครับ พอเรากด format ครับ กด number จากนั้นนะครับ เราจะเจอตรงนี้ครับ สองหกศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์แปด ให้กด หนึ่ง ครั้ง มันเป็นการเปลี่ยน format ครับ ให้มันเรียงเป็นวัน เดือน ปี นี่คือรูปแบบที่ปกติคนไทยคุ้นชินครับ สำหรับเทคนิคแบบนี้ครับ เป็นการบริหารจัดการเนาะ เรายังมีเรื่องการบริหารจัดการอื่น ๆ ที่เราต้องเรียนรู้มากมายเลย ผมกำลังจะมีงานที่ชื่อว่า Thailand E-commerce Expo ตอนนี้ก็รวมเหล่ากูรู Influencer เยอะมากมายครับ มากกว่า สี่สิบ speaker เลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากเรียนเทคนิคเรื่องเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งการบริหาร การทำการตลาด หรือแม้กระทั่งการใช้ เอ ไอ เครื่องมืออื่น ๆ อีกมากมายเลย ที่สำคัญคือฟรี ให้คุณพิมพ์สนใจมาครับ ผมเนี่ยจะส่งลิงก์สมัครไปให้คุณ มาเจอกันที่งานนะครับ